อ่ะกล้องไม่พอว่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เรามางานวันเกิดของพี่ไก่นะคะ เราจะมาดูแขกในงานนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ
เจ้าภาพก่อนเลยค่ะ เจ้าภาพก่อน
ไปเลยนะ
ไม่กด stop อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ให้มันต้องมีกด
มันไม่ต้องจดจดต๊อปออกไม่ได้
ก็มีเราก็ต้องมีกดด้วย
เดี๋ยวเราจะให้ดูโอ้โหเลยกง นี่ค่ะเจ้าภาพงานวันเกิดนะคะ
แม่ Socialcam เหรอ
Socialcam ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว Socialcam
สวัสดีค่ะเอมมี่ค่ะ นะคะ
แม่ทำไมไม่มุกมาหาหนังหน้าหนูบ้าง
หาหนังหน้าใช่ไหม เอานี้ด้วยไหมลูก
ไม่เอาแม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันออก
นี่ค่ะเห็นไหม สวัสดีค่ะ
ถ่ายพี่ใช่ไหม
นี่เรามีแขกรับเชิญมาค่ะเพิ่งมาจากบินตรงมาจากเมืองไทยเลยนะ เรามีแขกรับเชิญบินตรงมาจากเมืองไทยเอกชัยศรีวิชัยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลคุ้งมาคุ้งมาดอก
มาเดี๋ยวจะร้องเพลงหมากัดโชว์หนึ่งเพลง เอามาเอาเอาเพลงหมากัดโชว์สักหนึ่งรอบมา
<laughs>
มันมืด
ค่ะเจนด้าค่ะ
แกล้งพี่เขาอ่ะ
เจนจัดค่ะ
พาเมล่าบาวเดนหนูมันมืดมันย้อนแสงอ่ะอันนี้พี่อุ้ยค่ะ
พอไปพอไปล่าตอนหกสิบ
เดี๋ยวก่อนอ่าอันนี้ผัวกับเมียค่ะ
เปิดแสงเข้ามา
มันไม่มีแสงอ่ะมันมืดมันย้อนแสง
ต้องเปิดแสง
นี่พี่แพทค่ะ ป้าอ๋อยค่ะ
หอยไหนคะ
เดี๋ยวก่อนให้ดูพี่โจ้ก่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
มามานี่
อ่ะส่องสิส่องตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
คุณป้าคุณป้า
ห้าบาทค่ะ
อ่า
เอาเข้ามาใกล้ๆนิดนึงเอาหน้าเข้ามาหน่อย
อ่ะพูดพูดปิดคลิปหน่อยค่ะพูดปิดคลิปหน่อยค่ะพูดปิดคลิปหน่อยไม่พูดเหรอคะ
ไม่แพ้ ไม่เจอกันเจอกันรอบสอง
เดี๋ยวเรามาเจอ
เอกชัยจะบอกว่า
หนูรักผัว
รัก
โอเคค่ะ
ผัว
ไม่หนูเป็นโสดแล้วตอนนี้